ต้องระมัดระวังเลยพี่น้องน้ำแห้งนั่น น้ำเห็นบ่ โอ้ โอ้ โอ้ตาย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 สัดสัดสัดโอ้ ยังคือแห้งแต่ โอ้ ไปอยู่บ่พี่น้องนี่ ไอ อยู่ซื่อบาดนี่ ไปแบบเสียนไปแบบเสียน แบบเสียน อื้อ ไอ ไอสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน นี่มาดอนกับออกมายามตอนเนาะพี่น้องมายามเมืองตอน พอฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเนาะ บางทีน้ำห้วยไหลแห้งขนาดพี่น้องเห็นปะ แต่ว่าแต่ว่าน้ำเช่ว่าขึ้นเนาะน้ำห้วยก็เลยไหลแห้ง น้ำแตกแตกแกงอยู่ทางนะพวก แต่เราก็สิมายามตอนเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ ได้หรือบ่เนาะ มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิขามเหือพายเหือขึ้นไปเนาะ พายเหือขึ้นไปเลย เออไม่พายอยู่ใจในวันนี้ แล้วพอตอน ลงเหือกันเนาะ ใช่เนาะไม่พายใช่ปะ ไปพี่น้อง น้ำแห้งขนาดโอ้โห อือ อือ ฮึบ อู้ ไปบ่เนาะหวานดิ โอ้ เช็ดเช็ด อ๋อ อ่าตัว น้ำโคตรแห้งเลยพี่น้อง ยังขึ้นแนวไหนวะ จะขึ้นหอดตอนเดี๋ยววะแนวนี่ โอ้ ลากกิบจนถอนหมด อีพอแล้วมาสักหลากกิบไว้นะ อ่ากันลานพี่น้องน้ำเห็นบ่ โอ้ โอ้ โอ้ตาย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 สัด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  โอ้ตัว มันตีเขาป่าพี่น้องเขาน้ำผม อืม ไปไปอึบไปอีก สูมัน สูมัน สำนีว่ายาน สำนีว่ายาน ฮึ อ่า ไอ้ โอ้ โอ้ พอมันแห้งพี่น้องน้ำน้ำพุเนาะ น้ำฝนนั่นแหละพี่น้องมันตกสะสมเนาะ มันละมันหมดระบายบ่ทันนะ มันก็ มันก็อ้างทางนะผู้ แต่แกล้งทางนะผู้ มันหัวใจน้อยมันลงบ่อนเดียวเนาะ ลงมันก็ลงแห้งโอ้ ยังคือแห้งแต่ โอ้ ไปอยู่พ่อพี่น้องนี่ ไอ อยู่ซื่อบาดนี่ บางทีว่ารอนเจ้าเอาเจ้าเอายังอันนี้อยู่ห่วยมันฆ่าเอียงวะคือบ่ไปวะโอ้บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องบ่ไหวขึ้นบ่ได้ละขึ้นบ่ได้ละขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ถอยถอยลองย่างไปเบิ่งแล้วเนาะอันน้ำบ่ได้ก็ยามเอาโอ้โหที่ขาลงนี่มันก็ยังลำบากเลยโอ้ไว้น้ำแห้งหลายนี่มันสิตีบอดอนเขานี้นี่มึงตีรักจิบทอนรักจิบบอดอนนั่นนี่มันสิตีเขาก็ไฟนี่ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคไปแบบเสียนไปแบบเสียนแบบเสียนอื้อไอไอโอ้มึงเลือดเกาะขึ้นมาได้พี่น้องน้ำแห้งได้ย่างไปเบิ่งเอาย่างไปจอบเอาอันมันเลิกแล้วหน้ามันร้ายร้ายเขาก็บ่ยามแต่มันพยายามสะยามแล้วชิดชิดชิดโอ้ชิดเพื่อดมคักคักลมคักคักลมคักคักมันงัดเนาะเมื่อยขนาดมาอยู่กับหมองเลยพี่น้องแบบว่าสิ้นๆเนาะน่ะมันยังบ่ไหวขย้อนที่คนบ่เคยบ่เคยบ่เป็นเจ้าถิ่นวะบ่หานลงเหือหรอกนะถ้าบ่เคยเจ้าถิ่นแล้วบ่โดนผูกเหือกันนะพี่น้องเมื่อยอืมน่ะพี่น้องเอ้ยหกเป็นหกมันคือยามแดงก็คืออันนั้นหน้าแสงเลยเนาะแสงนี่แปลนแน่เพราะว่ามันหญ้าบ่ได้ยามนี้หกคุณนอตอนเราก็จะคุณพี่น้องขัวพุ่นน่ะโอ้ยได้สิได้ยามละบาดนี้ เอ้า ทางนี้เขาว่าน้ำได้เขาหวย โอ้ แบบว่าน้ำตัวนั้นเป็นหัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวนั้นเป็นหัวใหญ่เนาะ แบบเมืองนี้มันบ่มีน้ำนะในหัวในหัวโตตอนมาดอนมัน มันเป็นน้องน้ำสิบ่ไหลบ่ไหลเนาะ แบบว่าน้ำมันไหลลงมาถ้าน้ำมันไหลบ่ทันนะมันก็ไหลเข้ามาอย่างนี้ แบบว่ามันระบายออก ไป หัวใหญ่บ่ทันนะมันก็ไหลเข้ามาผี ไหลเข้ามาเมืองที่ ว่าสิมายามบ่บ่ได้ยามซ้ำ โอ้ น้ำไหลเข้าหัวจ่อย ปกติมันสิได้มันสิได้ลงผีอะไรพี่น้องน้ำมันสิ มันสิได้ลงพี่แต่ว่าน้ำน้ำในนี่มันมันบ่ไหลเนาะ มันไหลเบื้องนี่มันก็ไหลกูกลับคือ บ่ได้ยามจ้อยบัดพี่น้อง โอ้ <laughs> กล้าว่าสิมาเบิ่งว่าสิได้ยาม แบบถือหรือบ่ถือ ดีนะที่ย่างมาเบิ่งเนาะพี่น้องคันว่าพายเรือขึ้นมาโอ้ยยังสิเมื่อยคัก พายเรือขึ้นมาเด้อ ยังสิเมื่อย คะแนนแต่ว่าย่างลัดมา น้ำก็แห้งกระเดียกกระดอกเฮ้ย พายพายก็จนจนบ่ขึ้นเลย พายจนบ่ขึ้น เพราะมันแห้ง เดี๋ยววันรอนก็สิไปเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเลย เพราะว่า สิไปเอาเฟืองเนาะ หยัดเอาเฟืองอยู่หน้า หน้าพุทธไข่เพราะว่าคอเฟือง ให้งัวกินเนาะเพราะว่าช่วงฝน ตกนี่มันสิบ่มีแนวกินเด้เฟืองมันก็บ่มีกินนะ บ่มีหญ้ากินนะ ให้คอเฟืองมัน สักสามสี่สอบสิไปหยัดเอา แล้วก็สิเมื่อเลยเนาะ นี่ นี่คือเที่ยงน้ำพอแล้วเนาะพี่น้อง ช่วงน้ำท่วม ช่วงน้ำบกบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งเนาะ เตียงมันมันผุมันไหลไป มันไหลไปบ่ได้มันคาเสา ก็สิหกแน่น้อยหนึงเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้สู่ออกมาอยู่นะนะ มันก็หกเพราะว่ามากก็โอ้ยยุ่งร้ายเลยพี่น้องยามฝนเนาะ มันมันเป็นเป็นป่าตึบนะ บ่บ่คือยามแดงนะ ยามแดงนี่คือแน่ยุ่งยิ่งก็บ่มีติ มีแต่หญ้าเต็มที่ แต่เกมเป็นป่าบักพริกเนาะป่าพริกมันก็ตายเบิดแล้วพี่น้อง มันตายเบิดแต่ก็หญ้าก็ขึ้นเนาะ โอ้แตกต่างกับยามแดงขนาดเนาะ บางทีนี่บ่นั่นนี่ บอนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเขา บอนขี้ไฟอีกแหละพี่น้องบอนนั่งบอนนั่งบอนนั่งบอนเจ้าอยู่นี่ บ่เป็นตาอยู่พี่น้อง โอ้มานั่งแม่พอดียุ่ง <laughs> ยุ่งเสียหามไปอันที่ยามนี่บางทีน้ำก็พอดีขึ้นนอนพี่เนาะ ว่าแต่ฝนตกก้าวเดียวกะ ความโลดทีนี้ ที่เคียงมัน มันต่ำเนาะอยู่นี่เนาะ บ่อนอื่นมันทันถ่วมบ่อนนี่ถ่วมก้อนหมู่ บ่ลักจิบ ส่วนมี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายเนาะว่า ฮอดยามปลารดแล้วบ่เพิ่นว่า ย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ บอกในนี้เลยเนาะ ย่างท่านฮอดยามปลารดเนาะยามพูน เดือนเก้าเดือนสิบพูนเลยพี่น้องบ้านเดือนสิบพูนเนาะยามปลาลงเนาะยามปลาลงพูนแหละ ปลายังกะลงยามนั้นยามเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบ ถ้าเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มกันพี่น้อง ถ้าฮอดยามมันก็เดี๋ยวสิได้เบิ่งแน่นอนเนาะพี่น้องครับเมื่อได้คำบัดเลย ตอนก็บ่ได้ยาม ยามบ่ได้ น้ำลายหลาย น้ำมันไหลเข้าน่ะ อือสิออกจังไดเลยเฮาวัดนี่ ต้องมีวิธีนะพี่น้องเนาะ ออกขี่ไปหมั่วซั่วบ่ได้ได้นี่ มันวัดเขานี่แม่นเฮือดมแล้วนี่ ต้องมีวิธีอะไรออกแล้วในน้ำแห้งๆแน่นี่ นะ บ่ออกสัมบัดนี่ ต้องระมัดระวังเลยพี่น้องน้ำแห้งแน่นี่ นี่เห็นปะ นี่ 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 เออขามมาลูกสะดวกสบาย ถ้าคนบ่เคยขามนี่มันบ่ไหล ไป เดี๋ยวขากลับมาสิแวะเอาเพือกเมื่อเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ร้อนกะ เอากระสอบเอาหยังมาว่าสิมาขอเพือกนะเพิ่น เมื่อให้งัวได้หลังจาก สามสี่ สอบนี่แหละ แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง พอมีมีงัวแล้วก็ ตัดหญ้าให้งัวคุมื้อคุมื้อ <laughs> แต่ละมื้อต้องได้ไปตัดหญ้าให้งัวหาหญ้าหาเฟืองให้มันกินเนาะ มีงัวนี่ก็ อันนี้แหละ ลำบากแน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเฮามักเลี้ยงนะพี่น้อง อันนี้เฟือง แต่มื้อแต่ยามแต่ยามแล้ง ตัดหญ้าให้งัวตัดหญ้าให้งัว <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตลอดดอกเนาะ นี่เฟืองเฮาหาคนเอาเลยพี่น้อง กระสอบ เอาจัก สามสี่ สอบนี่แหละเดี๋ยวบ่ดอนไป เอาเฟืองกันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ได้สี่สอบ เมื่อย หรือเงามันแหนนได้เนาะมันเจ็บนะเป็นเป็นเป็นเฟือง บางหน้าแสงไหมมันฝนตกลงมา มันก็เจ็บลึงเอาโอ้ย ลึงเอาตัวยุรุมเปียกแน่อันนี้แน่ก็เอาเลยเนาะ แล้ว โอ้ นี่คือน้ำแตกแกงนะนี่พี่น้อง น้ำฝนตกแต่ว่ามัน บ่แม่นน้ำเซ่ขึ้นนะเป็นว่าเป็นน้ำฝนเนาะ เพราะมันไหลลงห้วยน้ำบ่ทันนะเพราะห้วยมันเป็นห้วยน้อยคือว่าเอานะ แต่ว่า น้ำ บักพื้นที่บักหลายเนาะมันมาไหล ไหลมาลงห้วยตัวนี้บ่อนเดียวมันก็ ระบายช้าแน่ เห็นว่ามันไหลแห้งปืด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 บ่ร้อนพายเหือจน จนบ่ได้ ที่มันแตกแก่งนี่ ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิบกไว้เนาะพี่น้องเพราะว่ามัน มันระบายมันก็ มันไหลแห้งไว้ซะ มันก็บกไว้ ถ้ามันตกอีกมื้อแดงก็แม่นท่วม นี่แหละมอนมาดอนใส่หมองเนาะ ใส่หมองน้ำแกง แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นบ่ทันได้บ่ดอนก็บ่ทันได้ใส่เนาะ อย่าน้ำบกปลานะ เนาะพี่น้อง มาดอนก็สิได้เมื่อเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิได้ไปตัดหญ้าต่อนะพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าให้งัวต่อเพอเฟืองนี่ป้าไว้ย่านฝนติดเนาะเวลาเราปล่อยงัวมันก็สิบ่ไปนะมันสิ มันฝนตกมันมันบ่อยากตากฝนในงัว บ่คือควายเนาะ บ่ดอนสิไปหาตัดหญ้าต่อตอนแรกเนี่ยเมื่อนี้เนี่ย ก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องว่าสิได้ไปยามตอนก็บ่ได้ไปบ่ได้ยามจำเนาะน้ำมันยังไหลเข้าอยู่ น้ำ ทางเขาเนาะบ่ได้ยามซ้ำเอาเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบารอนในเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าละ สบายดี